พระสารีบุตรเป็นผู้ช่วยเหลือพระผู้มีพระภาคเจ้า ในการสั่งสอนธรรมแก่ภิกษุทั้งหลาย เป็นผู้ช่วยที่ดีเยี่ยม จึงได้รับการยกย่องว่าเป็นธรรมเสนาบดีแม่ทัพธรรม พระผู้มีพระภาคทรงเป็นธรรมราชา คราวใดที่พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมโดยย่อ ถ้าพอมีเวลา พระสารีบุตรจะช่วยขยายความหรือแนะนำภิกษุทั้งหลายต่อไป เพื่อความแจ่มแจ้งชัดเจน คราวหนึ่ง ณ เชตวันมหาวิหาร เมืองสาวัตถี พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเตือนให้ภิกษุทั้งหลายเป็นธรรมทายาท คือเป็นผู้รับมรดกธรรมของพระองค์ อย่าเป็นอามิสทายาท รับมรดกอามิส โดยในดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจงเป็นธรรมทายาทของเราเถิด อย่าเป็นอามิสทายาทของเราเลย เรามีความเอ็นดูในพวกเธอทั้งหลาย ปรารถนาอยู่ว่า ทำอย่างไรหนอ สาวกของเราจะพึงเป็นธรรมทายาท ไม่เป็นอามิสทายาท ถ้าเธอทั้งหลายเป็นอามิสทายาท วิญญูชนก็จะติเตียนว่า ดูเถิด ดูสาวกของพระโคดม ล้วนเป็นอามิสทายาท หนักในอามิส มุ่งในอามิส ไม่เป็นผู้หนักในธรรม ไม่มุ่งธรรม ถ้าเธอทั้งหลายเป็นธรรมทายาท ก็จะไม่ถูกติเตียนจากวิญญูชน ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้รับมรดกอามิสของเรา ไม่น่าสรรเสริญ ส่วนผู้รับมรดกธรรมของเรา น่าสรรเสริญ เพราะการรับมรดกธรรมนั้น ย่อมเป็นไปเพื่อความมักน้อย สันโดษ ขัดเกลา เลี้ยงง่าย มีความเพียรสม่ำเสมอ ไม่ถอยหลัง ด้วยเหตุนี้แหละ พระภิกษุทั้งหลาย เราจึงปรารถนาว่า ไฉนหนอ สาวกของเราจะพึงเป็นธรรมทายาท ไม่เป็นอามิสทายาท เมื่อพระศาสดาเสด็จหลีกไปแล้วไม่นาน พระสารีบุตรได้กล่าวกับภิกษุทั้งหลายว่า เมื่อพระศาสดาผู้ทรงเป็นครูของพวกเราเสด็จอยู่สงัดแล้ว สาวกบางพวกมิได้ปฏิบัติตาม ส่วนสาวกบางพวกปฏิบัติตาม ทั้งนี้เพราะเหตุไร ภิกษุทั้งหลายกราบเรียนว่า ขอให้พระสารีบุตรอธิบายให้แจ่มแจ้งเถิด ภิกษุทั้งหลายได้ฟังแล้วเข้าใจแล้วจักได้ทรงจำไว้ พระสารีบุตรจึงว่าที่สาวกบางพวกไม่ศึกษาไม่ปฏิบัติตามความสงัดของพระศาสดานั้น ก็เพราะพระศาสดาตรัสให้ละสิ่งใดก็ไม่ละสิ่งนั้น แต่กลายเป็นผู้มักมากย่อหย่อนเป็นหัวหน้าในการท้อถอย ทอดธุระในความสงัด ภิกษุอย่างนี้ไม่ว่าเป็นเถระหรือเป็นใหญ่บวชนานหรือเป็นผู้ปูนกลางหรือเป็นผู้ใหม่ ย่อมได้รับการติเตียนจากวิญญูชนสามสถานว่า พระศาสดาตรัสแล้วแต่สาวกไม่ศึกษาปฏิบัติตามในเรื่องความสงัด พระศาสดาทรงสอนให้ละสิ่งใดก็ไม่ละสิ่งนั้น เป็นผู้มักมากย่อหย่อนเป็นหัวหน้าในการท้อถอย ทอดธุระในความสงัด ส่วนพระสาวกที่ศึกษาปฏิบัติตามความสงัดของพระศาสดาก็เพราะเหตุที่พระศาสดาสอนให้ละสิ่งใดก็ละสิ่งนั้น ไม่เป็นผู้มักมากไม่ย่อหย่อนไม่ทอดธุระในความสงัด ภิกษุผู้เป็นอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้ปูนกลางหรือเป็นผู้ใหม่ ย่อมได้รับการสรรเสริญจากวิญญูชนสามสถาน ตรงกันข้ามกับภิกษุที่วิญญูชนพึงติเตียน ท่านทั้งหลายพระสารีบุตรกล่าวต่อไป บรรดาธรรมที่เป็นอกุศลทั้งหลายกิเลสเหล่านี้เป็นสิ่งต่ำทรามคือความโลภหนึ่งความคิดประทุษร้ายหนึ่ง ความโกรธหนึ่งความผูกโกรธหนึ่งการลบหลู่คุณท่านหนึ่งการตีเสมอท่านหนึ่ง ความริษยาหนึ่งความตระหนี่หนึ่ง ความเจ้าเล่ห์หนึ่งความมักอวดหนึ่ง ความหัวดื้อหนึ่ง ความแข่งดีหนึ่งความถือตัวหนึ่ง ความดูหมิ่นผู้อื่นหนึ่ง ความเมาหนึ่งความประมาทหนึ่ง รวมเป็นอุปกิเลสสิบหกประการ เป็นเครื่องเศร้าหมองแห่งจิต ทำให้จิตตกต่ำ ท่านทั้งหลาย มัชฌิมาปฏิปทาหรืออริยมรรคประกอบด้วยองค์แปดประการ คือความเห็นชอบ ความตั้งจิตชอบเป็นมรรคอันประเสริฐ ให้เกิดความเห็นให้เกิดความรู้ เป็นไปเพื่อสงบระงับเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อตรัสรู้และเพื่อพระนิพพาน อันพระบรมศาสดาทรงแสดงไว้ตรัสไว้ดีแล้วเพื่อท่านทั้งหลาย ท่านเดินตามทางนี้แล้วย่อมไปถึงที่สุดแห่งทุกข์อย่างแน่นอน เมื่อพระธรรมเสนาบดีกล่าวจบลง ภิกษุทั้งหลายชื่นชมยินดีต่อภาษิตของท่านยิ่งนัก พระธรรมเสนาบดีสารีบุตรนั้นเป็นผู้มีปกติสรรเสริญเพื่อนพรหมจารีตามคุณที่มีจริงเป็นจริง ปรารถนาสนทนากับพระภิกษุอื่นที่พระศาสดาทรงยกย่อง ดังเรื่องต่อไปนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณเวรุวันวิหารนครราชคฤห์ ครั้งนั้นภิกษุชาวชาติภูมิประเทศจำนวนมากจำพรรษาแล้วในชาติภูมิ พากันมาเฝ้าพระศาสดาณเวรุวันวิหาร พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถามว่า ภิกษุทั้งหลาย ในชาติภูมิประเทศภิกษุรูปใดที่เพื่อนพรหมจารีชาวชาติภูมิยกย่องว่า เป็นผู้มักน้อยสันโดษชอบสงัดไม่คลุกคลีด้วยหมู่มีความเพียรสม่ำเสมอ สมบูรณ์ด้วยศีลปัญญาวิมุตติและวิมุตติญาณทัศนะแล้ว กล่าวพรรณนาคุณของความมักน้อยสันโดษความสงัด ความเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยปัญญาวิมุตติ และวิมุตติญาณทัศนะแก่ภิกษุทั้งหลาย เป็นผู้โอวาทแนะนำชี้แจงชักชวนให้ภิกษุผู้ร่วมประพฤติพรหมจรรย์ให้อาจหาญร่าเริง ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า ภิกษุผู้ถึงพร้อมด้วยคุณสมบัติดังที่พระองค์ตรัสนั้นคือพระปุณณมันตานีบุตร ขณะนั้นพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรนั่งอยู่ณที่เฝ้าพระบรมศาสดาด้วย ได้ฟังภิกษุทั้งหลายสรรเสริญคุณของพระปุณณะเช่นนั้นจึงดำริว่า เป็นลาภของท่านปุณณะมันตานีบุตรเหลือเกิน ความเป็นมนุษย์อันท่านปุณณะได้ดีแล้วที่เพื่อนพรหมจารีผู้เป็นวิญญูชนกล่าวยกย่องสรรเสริญพรรณนาคุณเฉพาะพระพักตร์ของพระศาสดา และพระบรมศาสดาก็ทรงอนุโมทนาคำยกย่องนั้น ไฉนหนอเราจะพึงได้พบพระปุณณมันตานีบุตรแล้วสนทนาปราศัยกันสักครั้งหนึ่ง ดูเถิดคนมีใจสูงเมื่อได้ทราบว่าบัณฑิตยกย่องผู้ใด ก็ปรารถนาพบและสนทนากับผู้นั้นเพื่อได้ความรู้ความเข้าใจหรือเพื่อเทียบเคียงความคิดเห็น ส่วนคนใจต่ำมีจิตใจริษยาเป็นเจ้าเรือน เมื่อได้ฟังคำสรรเสริญผู้ใดก็เกิดมานะและเกิดริษยาขึ้นคิดกำจัดคุณของเขาทนไม่ได้ต่อลาภยศและสรรเสริญสุขที่ตกแก่ผู้อื่น ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับณกรุงราชคฤห์ตามพระอัธยาศัยพอสมควร แล้วเสด็จจาริกไปโดยลำดับ ถึงพระนครสาวัตถีราชธานีแห่งแคว้นโกศล ประทับอยู่ที่เชตวนารามของอนาถบิณฑิกเศรษฐี ท่านพระปุณณมันตานีบุตรได้ข่าวว่าพระผู้มีพระภาคเสด็จถึงเมืองสาวัตถีประทับอยู่ณเชตวนารามจึงรีบเก็บงำเสนาสนะ ถือบาตรและจีวรจาริกไปโดยลำดับตามเส้นทางที่จะไปนครสาวัตถี เมื่อถึงแล้วได้เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้ว นั่งลงณที่ควรแก่ตน พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสนทนาให้พระปุณณะเห็นแจ้งให้อาจหาญร่าเริงด้วยธรรมีกถาเป็นอันมาก ท่านพระปุณณะมันตานีบุตรชื่นชมอนุโมทนาพระภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคแล้วลุกจากอาสนะถวายอภิวาท ทำประทักษิณแล้วเข้าสู่ป่าอันธวันเพื่อพักกลางวัน ขณะนั้นภิกษุรูปหนึ่งเข้าไปหาพระสารีบุตรแล้วแจ้งข่าวให้ทราบว่า พระปุณณมันตานีบุตรที่ท่านสรรเสริญอยู่เนืองๆนั้นบัดนี้ได้มาสู่เชตวนารามเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคแล้วไปพักกลางวันณป่าอันธวัน ท่านพระสารีบุตรได้ทราบดังนั้นรีบถือผ้านิสีธนะแล้วติดตามพระปุณณะไปข้างหลัง พอมองเห็นศีรษะได้ ท่านทั้งสองไปนั่งพักกลางวันอยู่ที่โคนไม้ซึ่งไม่ห่างกันนัก จวบจนสายันหการพระสารีบุตรจึงออกจากที่พักผ่อนเข้าไปหาพระปุณณะได้ทักทายปราศัยกันพอสมควรแล้ว พระสารีบุตรจึงถามขึ้นว่า ท่านผู้มีอายุ ท่านประพฤติพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคของเราหรือ ถูกแล้วท่านผู้มีอายุ พระปุณณะตอบ ท่านประพฤติพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคเพื่อความบริสุทธิ์แห่งศีลหรือ ไม่ใช่อย่างนั้นท่านผู้เจริญ เพื่อความบริสุทธิ์แห่งจิตหรือ พระสารีบุตรถามต่อ ไม่ใช่อย่างนั้นท่านผู้เจริญ เพื่อความบริสุทธิ์แห่งความเห็นหรือ ไม่ใช่อย่างนั้น เพื่อความบริสุทธิ์แห่งการข้ามพ้นความสงสัยหรือ หามิได้ เพื่อความหมดจดแห่งความรู้ความเห็นว่าทางหรือมิใช่ทางหรือ ไม่ใช่อย่างนั้น เพื่อความหมดจดแห่งความรู้ความเห็นในปฏิปทาหรือ หามิได้ เพื่อความหมดจดแห่งความรู้แจ้งเห็นจริงหรือ ไม่ใช่อย่างนั้น ท่านผู้มีอายุ พระสารีบุตรกล่าว ข้าพเจ้าถามท่านถึงการประพฤติพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคเพื่อวิสุทธิอย่างใดอย่างหนึ่งถึงเจ็ดประการ ท่านก็ตอบปฏิเสธเสียสิ้น ถ้ากระนั้นท่านประพฤติพรหมจรรย์เพื่อสิ่งใด พระปุณณะตอบว่าเพื่อความดับไม่เหลือเชื้อ พระสารีบุตรได้ถามต่อไปถึงความหมายของอนุปาทาปรินิพพานว่า เป็นอย่างเดียวกันกับศีลวิสุทธิจิตวิสุทธิ จนถึงญาณทัศนวิสุทธิหรือไม่ พระปุณณะตอบว่าไม่ใช่ ถ้าอย่างนั้นอะไรเล่าคือความหมายของอนุปาทาปรินิพพาน พระปุณณมันตนีบุตรผู้ได้รับการยกย่องจากพระศาสดาว่าเลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในการกล่าวธรรม ได้ตอบพระสารีบุตรว่า ศีลวิสุทธิก็ดีญาณทัศนวิสุทธิก็ดี ยังเป็นธรรมที่มีอุปาทาน ถ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบัญญัติวิสุทธิเหล่านี้ว่าเป็นอนุปาทาปรินิพพานแล้ว ก็ได้ชื่อว่าทรงบัญญัติธรรมที่ยังมีอุปาทานว่าเป็นอนุปาทาปรินิพพาน ท่านผู้เจริญ พระปุณณะกล่าวต่อไป ข้าพเจ้าขออุปมาให้ท่านฟังเพราะว่าบุคคลบางคนสามารถเข้าใจความอันลึกซึ้งได้ ด้วยอุปมาเหมือนอย่างว่าพระเจ้าปเสนทิโกศล มีพระราชภารกิจด่วนบางอย่างที่จะต้องเสด็จไปยังเมืองสาเกต ในระหว่างเมืองสาเกตและสาวัตถีนั้นจะต้องใช้รถด่วนถึงเจ็ดผลัด ทรงอาศัยรถแต่ละผลัดรับช่วงกันเรื่อยๆไป จนผลัดที่เจ็ดจึงถึงเมืองสาเกต ถ้าจะมีผู้ถามพระองค์ว่าเสด็จถึงเมืองสาเกตจากนครสาวัตถีด้วยรถผลัดใด พระองค์จะตรัสตอบอย่างไรจึงจะชอบด้วยเหตุผล ผู้มีอายุ พระสารีบุตรตอบ พระเจ้าปเสนทิโกศลจะต้องตรัสตอบว่าได้เสด็จมาโดยรถเป็นผลัดผลัดถึงเจ็ดผลัด พระปุณณมันตานีบุตรจึงกล่าวว่า เรื่องวิสุทธิเจ็ดก็ทำนองเดียวกัน อาศัยกันส่งไปเป็นทอดๆเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่กัน จนถึงอนุปาทาปรินิพพาน ข้าพเจ้าประพฤติพรหมจรรย์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานนั้น เมื่อพระปุณณมันตานีบุตรกล่าวอย่างนี้ พระสารีบุตรได้ถามขึ้นว่า ท่านผู้เจริญ เพื่อนพรหมจรรย์เรียกนามท่านว่าอะไร เมื่อพระปุณณะบอกนามของตนแล้ว พระสารีบุตรจึงกล่าวว่า ท่านผู้มีอายุน่าอัศจรรย์นัก ธรรมอันลึกซึ้งท่านปุณณมันตนีบุตรเลือกเฟ้นมากล่าวด้วยปัญญาอันลึกซึ้งเยี่ยงพระสาวกผู้ได้สดับแล้ว รู้ทั่วถึงคำสั่งสอนของพระศาสดาโดยถ่องแท้จะพึงกล่าว เป็นลาภของเพื่อนพรหมจรรย์ทั้งหลายที่ได้พบเห็นได้นั่งใกล้ท่านพระปุณณะ พระปุณณะได้เอ่ยถามนามของภิกษุซึ่งท่านร่วมสนทนาอยู่ด้วย พระสารีบุตรตอบว่า ข้าพเจ้าชื่ออุปติสสะ แต่เพื่อนพรหมจรรย์เรียกข้าพเจ้าว่าสารีบุตร ครั้นได้ยินฉะนี้พระปุณณมันตานีบุตรจึงกล่าวคำนิยมขึ้นว่า ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าไม่ได้ทราบเลยว่ากำลังนั่งสนทนาอยู่กับพระสาวกผู้ทรงคุณอันยิ่งใหญ่ คล้ายพระศาสดา ถ้าได้ทราบแต่ต้นคงพูดไม่ออกเป็นแน่แท้ น่าอัศจรรย์จริงท่านผู้เจริญ ธรรมอันลึกซึ้งท่านสารีบุตรเลือกเฟ้นมาถามด้วยปัญญาอันลึกซึ้ง ตามเยี่ยงที่พระสาวกผู้ได้สดับแล้วรู้ทั่วถึงคำสั่งสอนของพระศาสดาโดยถ่องแท้จะพึงถาม เป็นลาภของเพื่อนพรหมจรรย์ยิ่งนัก ที่ได้พบเห็นได้นั่งใกล้ท่านสารีบุตร ไม่เสียทีที่เกิดมาเป็นมนุษย์ อันหนึ่งนับว่าเป็นลาภของข้าพเจ้าด้วยที่ได้พบเห็นได้นั่งใกล้ท่านสารีบุตร พระเถระผู้ประเสริฐทั้งสองต่างชื่นชมภาษิตของกันและกันด้วยประการฉะนี้